เช้านี้ยิ้มกันหรือยังครับผมขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะครับขอให้ทุกคนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะครับพักผ่อนเยอะๆนะครับผมส่วนผมนะครับจะส่งกำลังใจกองโตๆให้พี่ๆแฟนคลับทุกคนเลยครับ เที่ยงนี้อย่าลืมหาอะไรทานกันด้วยนะครับผมเพราะว่ากองทัพเนี่ยต้องเดินด้วยท้องแต่ถ้าพี่ชอบน้องเนี่ยต้องไปทางไหนครับแฮ่ <laughs> ผมนะครับจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับจะคอยให้กำลังใจทุกคนอยู่ตรงนี้นะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขและขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับไว้เจอกันนะครับ บ่ายแล้วนะครับทุกคนเป็นไงบ้างครับทำงานกันเหนื่อยไหมครับยังไงก็อย่าลืมพักผ่อนกันด้วยนะครับไปหาข้าวกินเติมพลังก่อนแล้วจะได้มาลุยงานกันต่อนะครับผมสู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับไว้เจอกันครับ ไม่รู้ว่าวันนี้ทุกคนเจอกับอะไรมานะครับหรือว่าพรุ่งนี้ทุกคนเนี่ยจะเจอกับอะไรบ้างแต่ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยพักผ่อนเยอะๆนะครับเพราะว่าการฝันดีเนี่ยก็สำคัญแต่ถ้าเกิดฝันถึงกันเนี่ยก็คงจะดีนะครับผมไว้เจอกันนะครับ แน่ทำอะไรอยู่ครับผมทุกคนคิดถึงกันไหมครับผมคิดถึงพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะครับถ้าสถานการณ์ดีขึ้นหรือว่าทุกๆอย่างดีขึ้นเนี่ยก็หวังว่าเราจะได้เจอกันนะครับผมผมคิดถึงพี่ๆทุกคนมากเลยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับไว้เจอกันนะครับผม วันนี้เป็นยังไงบ้างครับผมอย่าลืมมาเล่าให้กับฟังบ้างนะครับเหนื่อยมาทั้งวันแล้วยังไงก็อย่าลืมพักผ่อนด้วยนะครับถึงแม้ว่ากัฟเนี่ยจะไม่ได้เป็นหมอแต่ว่ากัฟเป็นห่วงนะครับฝันดีนะครับ แน่ดึกแล้วทำอะไรไม่นอนกันครับถ้าเกิดใครนอนแล้วเนี่ยก็ขอให้ฝันดีนะครับส่วนใครยังไม่นอนเนี่ยก็มานอนในใจผมได้นะครับผมฝันหวานนะครับทุกคนไว้เจอกันครับ อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคนถ้าใครออกไปข้างนอกเนี่ยก็อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับเพราะว่าใส่แมสเนี่ยคือหน้าที่ของคุณแต่ใส่ใจคุณเนี่ยคือหน้าที่ของผมครับเป็นห่วงนะครับไว้เจอกันนะครับ เที่ยงแล้วทำอะไรกันอยู่ครับผมอยู่หน้าจอหรือเปล่าครับแต่ว่าอยู่หน้าจอไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกครับมาอยู่ในใจผมดีกว่าเยอะเลยครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับผมผมเป็นห่วงทุกคนนะครับอย่าลืมหาอะไรกินด้วยนะครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับทานข้าวกันหรือยังครับถ้ายังไม่ได้ทานมาทานกับกันไหมครับยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมค้อนมีไว้ทุบแต่รักนะจุ๊บๆมีไว้ให้เธอครับ ลืมตาตื่นขึ้นมาวันนี้กัฟไม่ขออะไรมากเลยครับขอให้พี่ๆทุกคนเนี่ยได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับผมและอยากให้พี่ๆรู้ไว้นะครับว่าพวกพี่รักผมมากเท่าไหร่ผมรักพวกพี่มากกว่านะครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ เย็นแล้วนะครับกลับถึงบ้านกันแล้วยังครับผมวันนี้มีใครอยากบอกอะไรกัฟไหมครับถ้าไม่รู้จะบอกอะไรเนี่ยก็บอกชอบกัฟได้นะครับ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมคิดถึงทุกคนมากๆนะครับไว้เจอกันครับ โควิดมันน่ากลัวอยากไปกักตัวที่ห้องเธอจัง อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนตื่นกันหรือยังครับผมสำหรับใครนะครับที่ต้องออกไปทำงานก็อย่าลืมพกเจลแล้วก็พกหน้ากากอนามัยด้วยนะครับผมขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับไว้เจอกันครับ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนตื่นกันหรือยังครับชอบตื่นเช้ากันไหมครับผมเนี่ยชอบตื่นเช้ามากๆเลยครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่อยากจะรักทุกคนในตอนที่สายไปไงครับ ครบสิบสี่วันไปแล้วนะครับผมผมก็อยากจะบอกพี่ๆทุกคนว่าอยากให้พี่ๆทุกคนเนี่ยสู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจพี่ๆทุกคนต่อสู้กับสถานการณ์ในตอนนี้นะครับและผมเนี่ยอยากจะบอกว่าผมรักพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณที่พี่ๆทุกคนเนี่ยคอย support คอยดูแลคอยให้กำลังใจคอยสนับสนุนกันตลอดเลยนะครับและผมนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้พี่เหมือนกันนะครับเราทั้งคู่นะครับแล้วก็ทุกๆคนเนี่ยจะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผมยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับถ้ามีโอกาสก็ไว้เจอกันนะครับรักทุกๆคนมากๆเลยนะครับ ไว้เจอกันครับ